โอเคครับ บ่ถนัด <laughs> นิกาเตะ นิกาเตะบ่ สิใช้คำว่านิกาเตะเลยบ่ โดโม สวัสดีครับ อันนี้มีพี่เพิ่นถามมาว่าคำว่าบ่ถนัดตอบให้แหน่ อยากรู้ว่าบ่ถนัดหมายความว่าอิหยัง คำว่าบ่ถนัดบ่ครับ ผมบ่รู้ว่าสถานการณ์พี่เพิ่นนี่อยู่ในสถานการณ์ใด สถานการณ์เพิ่งมาญี่ปุ่นใหม่ เฮ็ดงานบ่ได้ ถืกเขาว่าให้คือผม แล้วก็บ่ มึงนี่ โอ้ย จั่งซั้นเฮ็ดงานบ่ได้ ปึกหลาย โง่หลาย อิหยังซี้ สถานการณ์นี้สิใช้คำว่าบ่ถนัด เฮาสิอยากบอกเขาไปว่า ฉันไม่ถนัดตรงนี้ ผมบ่เคยเฮ็ดตรงนี้ ผมบ่ถนัดหม่องนี้ อิหยังซี้บ่ครับ ผมก็บ่รู้ว่าคำว่าบ่ถนัดที่พี่เพิ่นสิถามว่ามันสื่อสารจั่งใดเนาะครับ แต่ว่า โอเคครับ คำว่าบ่ถนัดครับ พี่เพิ่นถามมาว่า ที่ผมเคยเฮ็ดงานมาเนาะครับ ประสบการณ์ของผม คนผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้แนะนำผมมาเลยครับ ผมสิมาเป็นรูปแรป เพราะว่าครับผมอยากดังคือเขา มาที่นี่ บ่ถนัดที่ผมเคยเจอมาก็สิเป็นว่า ไอ้หยังกะ 合わない ญี่ปุ่นก็บอก โอไม 合わないนะ มึงอะบ่เข้ากับตรงนี้ บ่เข้ากับหน้างานตรงนี้ มึงบ่เข้ากับตรงนี้ บ่เข้ากับหม่องนี้ 合わない เออ มึงบ่ตรงกับตรงนี้ บ่เข้า บัดนี้ ผมก็เลย เออ 合わない ก็บ่ถนัด บ่เข้าเลย ผมก็เลยเปรียบเทียบไปว่า บ่เข้า แม่นบ่ครับ บัดนี้ 合わないแล้วมีอีกว่า ไอ้หยัง できない มึงก็ できないก็หมายความว่ามึงบ่สามารถเฮ็ดหม่องนี้ได้ อันนี้ก็สิแสดงว่าบ่ถนัด มันก็บ่แม่น คำว่า できないกับบ่ถนัดบ่สามารถใช้ได้ อัน 上手じゃないมันก็บ่แม่น 上手じゃないมันก็มึงบ่เก่ง อิหยังอีกวะ คำว่าบ่ถนัด โอเคครับ บ่ถนัด นิกาเตะ นิกาเตะบ่ สิใช้คำว่านิกาเตะเลยบ่ อ่ะ ก่อนสิไปฮอดนิกาเตะครับ คำนี้ก่อนเลย โทคุย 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 เดี๋ยวมึงบ่โทคุย โอเค โอเค มึงเข้าใจแล้ว โทคุย ต้องใช้กับเย กับคำที่ผมเคยเจอมา โทคุย แย่ บ่แม่น แม่น เอา โทคุย คำว่าโทคุยครับ โทคุย โทคุย โทคุยสิหมายความว่าคล่องแคล่วว่องแวว คล่องแคล่วว่องไว บ่แม่นว่องแวว คล่องแคล่วว่องไวบ่ หรือว่าจั่งใด ผมก็บ่รู้เด้ เวลาที่ผมแล่นตึงๆๆๆๆ อันในอันเฮ็ดงานแบบมันสูงๆ อิหยัง ขึ้นเหล็กปีนป่าย โอ้ โอไม โทคุยนะ อิหยังมันก็สิบอกซี้เด้ครับ แล้วก็เฮ็ดอันนี้ ผมเฮ็ดอันนี้ปุ๊บ ผมเฮ็ดงานคล่องแคล่วว่องไว เฮ็ดงานเก่ง เฮ็ดงานอันนี้ เชื่อมงาน เฮ็ดงานเบิ่งแบบ さすが โทคุย มึงน่ะโทคุย เออ มันอาจสิว่าถนัดนะครับ คำว่าถนัด ถนัดอาจสิเป็นว่าโทคุยก็ได้ มึงถนัดฝั่งนี้ เล่นบอล เตะบอล หรือว่าออกกำลังกาย โทคุย มึงเก่ง สิใช้คำว่าโทคุยบ่ อันนี้ก็สามารถใช้ได้อยู่ครับ โทคุย แล้วก็ นิกาเตะ นิกาเตะบัดนี้ นิกาเตะบัดนี้ พี่เพิ่นบอกว่า พี่เพิ่นถามผมว่าไม่ถนัด เอาคำว่าโทคุยก่อนเนาะครับเนาะ โทคุย โทคุยก็แปลว่าถนัด แปลว่าคล่องแคล่ว แปลว่าว่อง หรือว่าอิหยังซี้นะครับเนาะ สำหรับที่ผมไปเฮ็ดงานแล้วมาเจอมา บัดนี้ พี่เพิ่นบอกว่า คำว่าบ่ถนัดก็สามารถว่า โทคุยじゃないก็ได้เนาะ เย้เนาะ เจ้าเอาไปใช้เลย โทคุยじゃない 私は得意じゃない เจ้าสิเว้าคือผมนี่ <laughs> ผมก็เว้าไปจั่งซี้ล่ะ โทคุยじゃないจั่งซี้ เฮาบ่คล่อง เฮาบ่แคล่ว เฮาบ่ถนัด เจ้าก็เว้าโลด โทคุยじゃない บัดนี้ นิกาเตะ นิกาเตะครับ นิกาเตะก็แปลว่า บ่เข้ากัน ย้านแบบบ่เข้า โอ้ย ผมก็บอกบ่ถูกดอกว่ามันแปลว่าอิหยัง นิกาเตะ ผมนี่เป็นคนย้านผี คนญี่ปุ่นมันเลยยกตัวอย่างขึ้นมาว่า โอบาเกะนิกาเตะだな โอไม เอ้า แสดงว่านิกาเตะก็คือว่าบ่เข้ากันกับผี บัดนี้ นิกาเตะ เวลาผมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เข้า เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แบบ โอ้ย มึงคือเก่งแท้ มึงคือแบบ นิกาเตะแน่ มันก็สิว่าผมเป็นนิกาเตะอีกเด้กับเรื่องหมู่นี้ ก็คือว่าเรื่องที่มันถืกกันนะครับ ผมก็เลยเข้าใจว่า นิกาเตะ นิกาเตะนี่ก็คือว่าผมนี่เข้ากับเรื่องนี้ มึงอะเหมาะสมกับเรื่องนี้ หรือว่า ถ้าเฮาสิเอาคำว่านิกาเตะไปเปรียบเทียบกับว่า ไอ้ เขาเอิ้นว่าอิหยังวะ บ่คล่อง แม่นหยังก็ลืมว่าลาวว่าอิหยังก็ ลาวว่า เอ๊ะ ไม่คล่องบ่ ลาวบ่คล่องบ่ ผมลืม ผมจำบ่ได้ละคำถามที่ลาวว่าอิหยังก็ ลาวบ่ถนัด ลาวบ่ถนัด เราไม่ถนัดบ่ คำว่าบ่ถนัดใช้กับคำว่านิกาเทะได้บ่ บัดนี้ <laughs> นิกาเทะนี่ก็แสดงว่าเฮาบ่ถนัดก็ได้คือกันเด้ ผมว่านี่ แม่ ผมบ่ถนัดทางนี้ ผมเฮ็ดงานอยู่นี่ ผมเฮ็ดงานบ่ได้นี่ ผมสิใช้คำว่านิกาเทะนี่ได้บ่ ก็ได้แหละครับ นิกาเทะนี่ ผมนิกาเทะแน่ やんない 苦手 できない อิหยังซี้ 大変だな 苦手 ถ้าผู้ใด ผมว่านิกาเทะนี่ก็ใช้ได้ว่ากับคำว่าบ่ถนัดครับ นิกาเทะ ประมาณนี้แหละ เบิ่งคลิปผมมันจบไหมเด้อ นิกาเตะ